คอมเมนต์พี่เขาก่อนนะครับ พี่น้อง FC นะ คิดว่าอะไรครับ ว่าจะกลับมาคืนดี โอ้ ยากครับ พี่น้อง FC คงจะยากอยู่หรอกครับนะ โอ้ อีนี่ก็แผนสูงนะ อีหยวกนะครับ พี่น้อง FC นะ ไม่หลบคืนหรอกครับ พี่น้อง FC ไม่กลับคืนหรอกนะครับ แผนสูงนะครับเนาะ ไม่ได้ธรรมดานะ แต่ว่าผมไม่ได้การันตีนะครับ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเนาะ ช่างตั้มพูดภาษากลางจะได้ฟังรู้เรื่องเยอะ หัวเราะกัน <laughs> เรื่องที่จะกลับมาคืนดีกันนี่ยากนะ พี่น้อง FC ยากนะ ตอนนี้มันโบยบินมันอิสระแล้วไง มันจะเลือกคนที่มีอะไรครับ มีตำแหน่งมียศนะครับเนาะ ผู้ชายในเครื่องแบบนะครับนะ ผู้ชายในฝันของนางเลยนะน่ะ ใช่ไหมล่ะ ในเมื่อมีโอกาสแล้วนางก็จะไต่เต้านะครับ ขึ้นเป็นคุณนายครับทีนี้นะ นะ ถ้าเป็นคุณนาย โอ้ย นะครับนะ นะ ถ้าได้เป็นเมียของมัน ผู้มีตำแหน่ง โอ้ย วันนี้ครับพี่น้อง FC เบิดเจ้ย เบิดเจ้ยพู้นแหล้วครับ <laughs> นะครับ ยังบ่แม่นนะครับเนาะ ยังบ่แม่นของเฮาบินหนีคือนกเจ้านะครับเนาะ แม่นบ่ ยามสิได้ ยามอยากได้ แม่นบ่ ยามได้เนาะ แม่นบ่ ยามได้บินมาคือนกเจ้า แม่นบ่ สะบ่แม่นของเฮาบินเจ้ยเจิดหนี เขายังว่าเนาะ <laughs> มันสิบินมาคือนกเจ้า มันว่าได้ครับพี่น้อง FC ยังรออยู่นะครับเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเลือกอยู่นะครับ พี่น้อง FC นะ ไปที่ไหนที่ไหนก็มีแต่คนหลงรักนะครับ คนหลงรักนางไหน พี่น้อง FC นะ <laughs> มีแต่คนหลงรักเพิ่นนะครับ พี่คุกกี้นะครับเนาะ เขาสิเอาบ่ล่ะ จักแล้วครับ เอาเลยเนาะพี่รัฐนะครับ โอ้ย วาสนาถึงติ้ง <laughs> มันก็สิถึงตัวนะครับ พี่น้อง FC นะ นะ ไม่ใช่ว่าจะเอาง่ายๆนะ ไม่ใช่จะตีให้นะ อย่างนั้นอย่างนี้นะ <laughs> พอดีไปทำกับข้าวนะ แม่นครับ สวยเลือกได้เด้ ครับผม สวยเลือกได้ โอ้ ซุมื้อนั้น โอ้ย ได้เป็นเมียเจ้าเมียนายเนี่ย เบิ่งเอาครับ บัดนี้บ่เว้านำไผเลยนะครับ บัดนี้นะ เว้าอยู่เทิงฟ้า เว้าอยู่ดาวพู้นล่ะครับเนาะ สันสิเป็นของเฮาน่ะบินมาคือนกเจ้า มันว่า สะบ่แม่นของเฮาน่ะบินเจ้ยเจิดหนี <laughs> โอ้ย ตายแล้วนะครับ มาเพิ่นเว้า มันว่าครับ พี่น้อง FC จะเป็นของเฮาน่ะ ก็มันก็สิบินมาคือนกเจ้าคือกันละ เพิ่นว่า สะบ่แม่นก็บิน สะบ่แม่นของเฮามันก็สิบินเจ้ยเจิดหนี เพิ่นว่า เห็นบ่น่ะ ของเก่ากูน่ะมันแม่นของกู แบบนี้มันบ่ใช่ <laughs> มันก็เลยบินเจ้ยเจิดหนี <laughs> โอ้ย นะครับ พี่น้อง FC นี่แหละครับ เหตุผลนะครับเนาะ เหตุผลนะครับนะ ทำไมนะครับ นิทานเรื่องนี้นะครับ ถึงมีการเลิกรานะครับเนาะ เพิ่นอยากไต่เต้าเป็นคุณนายเด้ครับ พี่น้อง FC อยากเล็บแดงนะ พี่น้อง FC อยากเล็บแดง อยากแต่งตัวจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย อยากมีหน้ามีตาเด้ อยากยกระดับไงครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> ซั้นแม่นของเฮาก็แม่นของเฮาบัดยังค่ำละ เพิ่นว่าครับผมเนาะ นะครับ แม่นของเฮาก็ โอ้ย บินมาคือนกเจ้า เพิ่นว่าเนาะ ซั้นบ่แม่นก็บินเจ้ยเจิดหนี เพิ่นว่า <laughs> แม่นความกันบ่ แม่นความกูบ่ อีบุญบ่มี อีนั่นก็ <laughs> นะครับเนาะ อ๋อ ช่างตั้มจะมีอะไรจะออกมาแฉหนึ่งในเจ็ดประจัญบาน อ๋อ แฉเลยครับนะ <laughs> แฉเลยครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ใครจะแฉใครนะครับนะ <laughs> สวยไปหมด โอ้ย สวยแล้วครับ พี่น้อง FC โอ้ย ไปไสก็มีแต่คนหลงรักครับ พี่น้องเอ้ย นะครับเนาะ ใส่แว่นตา ซุบแว่นตาเข้าไปนะครับ ตาสี่หน่วยบาดนี้ครับ แฮงสวยกว่าเก่าครับบาดนี้ แหม นะครับ ฉีดโบท็อกซ์เข้าไปครับ หน้าเนี่ยไปเป็นหลุมนะ ว้าย นะครับ เพียงกันมินลิ้นบัดนี้ แต่เก่านะครับ หนากว่าฮอด 3,000 โบก <laughs> ฉีดโบท็อกซ์เข้าไปครับเนาะ อันนี้ฝั่งละ 20 เข็ม ฝั่งนี้ก็ 20 เข็มนะครับเนาะ อันนี้ก็ 10 เข็ม <laughs> ฉีดเข้าไปครับ บัดนี้ เน็กเข้าไปครับ บัดนี้ เบ่งขึ้น เต่งขึ้นแล้วครับ บัดนี้ โอ้ย นะครับ พี่น้อง FC ยาเหมือนฤทธิ์นะครับ หนักกว่าเก่าอีก <laughs> โอ้ย นะครับนะ โอ้ย งามด้วยในปฐพีโขงนี้ใครจะส่ำนางนะครับนะ <laughs> นะครับเนาะ <coughs> ยามกลางคืนนะครับ พี่น้อง FC ได้ทั้งแหล่บ่แหล่นะ ได้ไต่แบตหา <laughs> ได้ไปได้ไต่แบตเยื่อเงานะ <laughs> ได้ไต่แบตเยื่อเงาครับพี่น้อง FC นะ <laughs> คักเนาะ หน้าคนสวย โอ้ย ครับพี่น้อง เขามีเงินเนาะ เขาตำเขาเนาะ แต่ข่อยเมียข่อยนี่ โธ่ ไปเฮ็ดจั่งซั้นบ่ได้แล้ว <laughs> เอาไปจ่งเงินไปซื้อหัวปลาทูกินซะนะครับ พี่น้อง FC มึงสิงามไปไสนะครับเนาะ ฝั่งนี้ก็ 20 เข็ม ฝั่งนี้ก็ 20 เข็ม อันทางหน้านี่ก็ 10 เข็มเนาะ ฉีดเข้าไปครับ ตำเข้าไปครับ บาดนี้ สลิงไหน สลิงไหนเนาะ บาดนี้เนาะ มันเข็มละจักบาทครับ บาดนี้ <laughs> ถ้าไม่หลงรักคนในเครื่องแบบจะไปคอหาเขาทำไม มันจะมีเพลงอะไรครับ ดอกหญ้า ดอกหญ้าริมทางทำไม ใช่ไหมครับ พี่น้อง FC ผู้ไหนครับ อยู่ในกลุ่มไลน์ของโบอิ้งด้วยนะครับ โบอิ้ง 747 นะครับ พี่น้อง FC นะ อยู่กลุ่มไลน์ ทำไมนะครับ ถึงมีอารมณ์โมโห อารมณ์ฉุนเฉียวไงครับวันนั้น พี่น้องไม่คิดเหรอครับ มันกระแทกตอกเตือนใจมันครับ กระแทกแทงใจดำ กระแทกแทงใจดำไงครับ พี่น้อง FC <laughs> ตอนนอนมันจะไม่ไหลหากันหรือฉีดปันนั้นนะวะ จักไหลไม่ไหลไม่รู้แหละครับ จะไปโฮมกันอยู่ไสหรือเปล่า <laughs> ว้ายนะครับ ก็ฮอดแจนาอัน ก็ฮอดแจนาอันปลาคอนพู้นแหล้วครับ <laughs> แม่นบ่ เจ้าเห็นบ่ครับ ยามมันสิเกี่ยวข้าวนั่น นำแจนาปลาคอนนั่น มันก็จะไปโฮมกันอยู่หั่นละมา <laughs> ว้าย มันก็สิไปโฮม เห็นบ่เนาะ แม่นบ่ ยามหัวลมออก แม่นบ่เนาะ นำแจนาเนาะ มันก็จะไปคอนอยู่หั่นละมานี่ <laughs> นี่ล่ะครับพี่น้อง FC นะ นะครับเนาะ โอ้ สวยไม่บรรยะบรรยังนะครับ โอ้ ญาติกันนะครับ ตอนนี้นะ ว่า โอ้ย วิดีโอคอลหากันด้วยนะ ยอมรับแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> โอ้ โบท็อกซ์อันตกหลุม เลยบ่ทำงาน <laughs> ว้าย มันเป็นหลุมเนาะ พี่น้อง FC มันก็ใช้หลายเป็นปกติได้แม่นบ่ บ่แม่นหนาเพียงจึดได้จะแม่นครับ <laughs> จะแม่นปูนก็คือสาบฝาผนังก็หมดคุหนึ่งพุ้นล่ะครับ <laughs> จะแม่นปูนก็ครับ คือสิสาบฝาผนังก็สิวางคุหนึ่งนี่ล่ะครับ มาต้วยให้มันเพียง <laughs> ฟองน้ำขัดให้มันละเอียดเข้าไปอีกบาดนี้ ว้า คักปานหยัง โกปานห่าน <laughs> นางบอกไปเกาหลี 10 ล้านคือเอานางงามก็ได้บ่ โอ้โห โอ้ จะไปเกาหลีอีกทีนี้ โอ้ย ตายแล้วเนาะ อ๋อ สวยจนฮากสิออก <laughs> เพื่อจะให้มันเพียงได้ก็จะคิดว่าเนาะ ผนังเฮามันผิวไม่เรียบ เฮาเอาปูนสาบนะครับพี่น้อง วางคุหนึ่งนี่ล่ะเนาะ สาบครับ บัดนี้สาบ บัดนี้ขัด เอาฟองน้ำขัดให้มันละเอียด <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง FC นะ มีการคอหากันด้วยได้ครับนะ ฮาย มันลึงทึงทืดขึ้นนะครับ บั้งไฟก็บ่ทันได้ขึ้นแตกขหัน <coughs> ของก็บ่เอาทันได้เอาลงจากรถ บัดนี้เตะหมาใส่ละหัวครับ ฮ้ายลูกอีกต่างหากบัดนะครับ นิทานเรื่องนี้ ศูนย์นะครับ เปิดประตูรถออกมา ฟึดฟัด ฟึดฟัด มึง อีจอสอ อีจอสอ มึง <coughs> ว่ามีการส่งพงส่งเพลงให้กันเองครับ พี่น้อง FC แม่นบ่ล่ะ <laughs> วิดีโอคอลหากันอีกได้ พี่บีครับ ขอบคุณมากนะ เขามีแต่สวยวัน วันสวยคืนของเพิ่น สวยบัด สวยบ่คืน <laughs> ว่ามันก็ว่ามันเด้ครับ พี่น้อง FC นะ มันก็ว่ามันเด้ นะ นะครับ บัดนี้ โอ้ย ใส่แว่นตากอบเข้าไปอีกเป็นสี่ตา บัดนี้แฮงสวยกว่าเก่าบาดนี้ ทรงผมก็ใหม่นะครับ ใสไหลกว่าเดิม <laughs> โอ้ย ผู้บ่าวนี่ก็หลงรักหัวปักหัวปำญาติกันเพิ่นว่าครับ พี่น้อง FC ญาติกันซิงกันอยู่ตอนนี้นะ นะครับ จะเกิดศึกชิงนางหรือเปล่านะครับ <laughs> โอ้ย ตายแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ